ยุคสมัยอู่ทอง ประติมากรรมไทยสมัยอู่ทองและสมัยอยุธยา ประติมากรรมสมัยอู่ทอง เป็นประติมากรรมที่สร้างขึ้นในสมัยอโยธยา เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรเกิดขึ้น พ.ศ. หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด และประติมากรรมสมัยอยุธยาเกิดขึ้นประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยสิบ ประติมากรรมอู่ทองปูรากฐานให้แก่ประติมากรรมสมัยอยุธยาตอนต้นโดยตรง เพราะศิลปะอู่ทองมีการทำสืบต่อไปจนถึงแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย ศิลปะสมัยอู่ทอง พระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย ศิลปะสมัยอู่ทอง อู่ทองและอยุธยายุคต้น ในยุคนี้มีการสร้างพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะผสมผสาน พระพุทธรูปสมัยทวารวดี สมัยลพบุรี และศิลปะของชนพื้นเมืองอยุธยาเอง มีพุทธลักษณะเด่นชัดคือ วงพระพักตร์เป็นสี่เหลี่ยม มีลายพระศกเป็นกรอบ วงพักตร์พระนุปานเป็นรูปคางคน พระนาสิกเป็นสันคม พระโขนงชัดเจนเป็นเส้นกระด่างคล้ายปีกนกบรรจบกัน ปริมาณของพระพักตร์ดูแบน ขมวดพระเกศามีขนาดเล็กเป็นจุด พระรัศมีมีทั้งทำเป็นต่อม และทำเป็นเปลว ผ้าคลองทำชายสังขยาว นิยมนั่งขัดสมาธิราบ ฐานหน้ากระดานเป็นร่องและแอ่นเข้าข้างใน เนื้อโลหะสำริดหล่อได้บางเป็นพิเศษ นอกจากนั้นยังพบพระพุทธรูปสลักศิลา เช่น พระพุทธรูปที่ระเบียงวัดมหาธาตุลพบุรี พระพุทธรูปที่วิหารหน้าสถูปใหญ่ วัดนครโกษาลพบุรี และพระพุทธรูปที่วัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยาเป็นต้น ภาพสลักศิลาและภาพปูนปั้นต่างๆ สัญลักษณ์ลายเป็นแบบประดิษฐ์มากกว่าสมัยลพบุรี ลายสลักศิลารอบฐานชุกชี ในพระวิหารใหญ่หน้าพระปรางค์วัดมหาธาตุอยุธยาเป็นลายขมวดเถาไม้ใบไม้กลีบบัว ลวดลายยังเป็นแบบกึ่งประดิษฐ์กึ่งธรรมชาติ สถาปัตยกรรมสมัยอู่ทอง เป็นศิลปะที่เกิดจากการรวมตัวกันของศิลปะทวารวดีและอารยธรรมขอม ตัวอย่างของสถาปัตยกรรมอู่ทอง เช่น พระปรางค์องค์ใหญ่ในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดลพบุรี เดิมเคยมีความเชื่อกันว่าเป็นเมืองของพระเจ้าอู่ทอง หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา แต่ต่อมาเกิดโรคระบาดจึงต้องอพยพไปสร้างเมืองใหม่ ซึ่งก็คือกรุงศรีอยุธยา แต่ความเชื่อนี้ก็เปลี่ยนไปเมื่อมีการสำรวจหลักฐานทางโบราณคดีที่พบว่าเมืองอู่ทองมีมนุษย์มาอยู่อาศัยตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว โดยได้พบหลักฐานประเภทข้าวของเครื่องใช้ และเครื่องมือที่เป็นโลหะอื่นๆอีกมากมาย อาณาจักรสมัยอู่ทองเป็นอาณาจักรเก่าแก่ก่อนอาณาจักรอยุธยา ซึ่งมีความสัมพันธ์กับอาณาจักรต่างๆ ได้แก่ ทวารวดี ศรีวิชัย ลพบุรี รวมทั้งสุโขทัย ดังนั้น รูปแบบศิลปะจึงได้รับอิทธิพลของสกุลช่างต่างๆ ดังที่กล่าวมา ลักษณะสำคัญของพระพุทธรูปอู่ทอง คือพระวรกายดูสง่า พระพักตร์ขรึม ดูเป็นรูปเหลี่ยม คิ้วต่อกันไม่โก่ง อย่างสุโขทัยหรือเชียงแสน พระศกนิยมทำเป็นแบบหนามขนุน มีพระศกสังฆาฏิยาว จรดพระนาภี ปลายตัดตรง พระเกศมาลาทำเป็นทรงแบบฝาชี รับอิทธิพลศิลปะลพบุรี แต่ยุคต่อมาเป็นแบบเปลวเพลิง ตามแบบสมัยศิลปะสุโขทัย จิตรกรรมไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจน